ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับนิมิตไลฟ์สไตล์ครับวันนี้ผมจะมามาดูต้นไม้นะครับ วันนี้จะเป็นว่านน้ำทองนะครับที่ผมเคยลงคลิปเมื่อคราวที่แล้วครับ ตอนนี้ผมมีสายพันธุ์ใหม่ๆนะครับมาอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับเลยมาแนะนำให้ดูครับ เรามาดูตัวเก่าก่อนนะครับที่ผมเคยทำคลิปไปนะครับ ที่จริงเขาคือ กล้วยไม้ป่าเขาก็จะมีดอกนะครับ ตัวนี้ลายใบเขาจะแน่นครับเป็นสีแดงครับ เดี๋ยวเขาก็จะแตกหน่อนะครับ ตอนนี้เขาน่าจะอยู่ตัวแล้วนะครับเพราะผมปลูกได้ประมาณเดือนเดือนกว่าแล้วครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวครับ พวกนี้จะมีเหมือนเม็ดเส้นสีทองครับเป็นเส้นครับ เป็นศิลปะทางธรรมชาตินะครับพวกนี้ครับ ต้นนี้ครับคือต้นแรกที่ผมเจอครับแล้วก็ถูกชะตานะครับ ตัวนี้คล้ายๆมีเส้น เส้นทองครับ ถักทอครับ ตัวนี้เป็นตัวเขียวครับ ตัวนี้จะเห็นลายใบชัดครับ เขาจะมีเส้นสีทองครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวแดงอีกตัวครับ เป็นไม้แปลกครับที่หา ได้ง่ายครับแต่ว่า ปลูกยากครับ ราคาถูกนะครับ ถ้าอยากได้ก็เข้าไปตรงกลุ่มเขาใน เฟซบุ๊ก ครับว่านน้ำทองนะครับ พวกนี้เขาขายกัน สิบต้นสามร้อยพวกนี้ครับแล้วแต่สายพันธุ์ครับ ตัวนี้ครับที่ผมได้มาใหม่ครับ จะสวยอีกแบบนะครับ คล้ายๆ ในความรู้สึกผมนะ คล้ายๆลูกละมุดนะครับ ผมได้มาสองต้นครับ ในราคาต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ ปลูกไว้เล่นๆครับ เวลา อยู่เฉยๆก็จับมานั่งดู จะได้ไม่เครียดครับ ช่วงนี้โควิดครับ อยู่บ้านไม่รู้ทำอะไรก็ปลูกต้นไม้ครับ สวยไปคนละแบบนะครับ ว่านน้ำทองครับ แต่พวกนี้จะชอบความชื้นหน่อยครับ แต่เราต้องดูนะครับ อย่ารดน้ำเขาแฉะเกินไปครับ ต้นนี้ก็ต้นโปรดเหมือนกันครับ ต้นไม้เราปลูกครับเราต้องจับมาดูบ่อยๆนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบางทีเชื้อโรคหรือว่า เชื้อราเพลี้ยพวกนี้ครับ เราจะได้รักษาทันครับ เขาบอกว่าต้นไม้จะงามเนี่ยอยู่ที่เจ้าของนะครับ เงาเจ้าของครับ ยิ่งกว่าปุ๋ยนะครับ นี่ครับลายเขาสวยนะครับ จะพวกลายน้ำทองเขาจะดูลายนะครับ ลายสีสัน แต่ผมซื้อชุดนี้มาเขาบอกว่าชุด ห้าขุนเขา ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ เขาว่าห้าขุนเขา สงสัยห้าสายพันธุ์มั้งครับ พวกนี้เขาจะสวยใบ ถึงเวลาเขาออกดอกเขาก็มีดอกครับ เหมือนกล้วยไม้ป่าครับ ต้นนี้ผมดูยังไงก็ไม่เบื่อครับ สวยมากครับ ต้องให้เขาเป็นพุ่มนะ มีหลายๆต้นนะครับ ถ้าผมนึกถึงว่านน้ำทองก็จะนึกถึงต้นนี้เป็นต้นแรกครับ ลักษณะการปลูกของเขาครับ ผมใช้อิฐแดงถ่านพิษมอสครับ ส่วนมากเขาเกาะตามหินตามกิ่งไม้เก่าๆครับ เราต้องเลียนแบบธรรมชาตินะครับ ผมทุบนะครับ อิฐมอนครับให้ละเอียดครับเป็นก้อนๆนะครับ แล้วก็ถ่านครับ นี่ผมก็ปลูกได้ประมาณสองสัปดาห์หรือสามสัปดาห์ถ้าจำไม่ผิดนะครับ นี่คือแสดงว่าเขาติดแล้วครับ ปลูกติดแล้วนะครับ ใบเขาจะตึงครับเราดูได้นะครับ ใบเขาจะตึง ส่วนมากผมเห็นเขาไปเอากันตรงหุบเขาตรงที่มีแถบน้ำตกอะไรพวกนี้ครับแถวทางภาคใต้นะครับเขาไปเก็บกันมาครับ ไปลาวบ้างพวกนี้ครับ เขาจะได้สายพันธุ์ใหม่ๆมาครับในกลุ่มนะครับเห็นเขาบอกกันอยู่ครับ แต่ตัวของผมนี่คือเขาบอกว่าเพาะจากเนื้อเยื่อนะครับ ในห้องแลบครับเนื้อเยื่อครับ ผมได้มาประมาณต้นละร้อยห้าสิบบาทนะครับต้นนี้ครับสวยมากครับ เห็นไหมครับเหมือนกับทองครับเส้นทองนะครับถักเป็นใบไม้ครับ เขาจะมีเสน่ห์นะครับ ตัวนี้เส้นใบเขาจะ เยอะมากครับ ไม่เหมือนพวกนี้ครับพวกนี้เขาจะห่างๆหน่อยครับ แต่เขาจะออกสีแดงคนละสีสันนะครับ ตรงนี้จะเห็นลายใบ ลายเขาคนละอย่างกันครับ แล้วเขาเขาก็จะแตกใบไปเรื่อยๆครับ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะแตกหน่อครับพวกนี้ครับ บางคนเขาบอกว่าไม่ต้องไปดูมากนะครับ ให้เขาโตครับ แต่เรานี่ต้องดูนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเกิดเขาตายไปแล้วก็สงสารเขาแย่เลยครับ ตัวนี้ผมก็เริ่มสะสมนะครับลองเลี้ยงดูครับ เห็นเขาปลูกแล้วมันสวยดีครับก็เลยลองเลี้ยง ตัวโปรดผมครับ เดี๋ยวถ้าเขาแตกกอยังไงเดี๋ยวผมถ่ายมาให้ดูนะครับ นี่ขนาดต้นเดียวก็สวยแล้วนะครับถ้าเขาเป็นพุ่มแล้วเขาจะสวยมากครับ แต่พวกนี้ก็จะโตช้าหน่อยครับ ไม่งั้นก็เหมือนลายเสือดาวครับเนาะผมบอกว่าเหมือนลายเสือดาวหรือต้นละมุดนะครับ เขาคล้ายๆเป็นไม้เลื้อยครับไม่ใช่ว่า ต้นเขาจะตั้งเสมอไปเดี๋ยวเขาเลื้อยแล้วเขาจะแตกหน่อเป็นพุ่มนะครับเป็นพุ่มเล็กๆครับ แล้วเขาก็จะมีดอกขึ้นมาเต็มเลยครับฤดูเขาออกดอกนะครับ เขาบอกว่าเป็นกล้วยไม้ดินอย่างเงี้ยครับ ลองหามาปลูกกันได้นะครับราคาไม่แพงครับเพียงแต่เราต้องหากลุ่มเขาให้ถูกใน Facebook ครับเขาจะบอกว่ากลุ่มว่านน้ำทองนะครับ เขาจะมีการขายนะครับต้นหนึ่ง ยี่สิบสามสิบบาทเงี้ยครับแต่เขาขายทีละห้าหกต้นอย่างเงี้ยครับก็ร้อยกว่าบาทก็ไม่แพงนะครับลองหามาปลูกกันได้ครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งนะครับ ขอบคุณครับ